และตอนนี้ค่ะ แอมอยู่กันที่ค่าย วอลโว่ รับรองค่ะว่าวันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรือว่าแคมเปญดีๆ ห้ามพลาดเลยค่ะ กับงาน car show งานแรกในปีนี้ของเรา และข้างๆแอมนี้นะคะ กับอีกหนึ่งรุ่นใหม่ของ วอลโว่ นั่นคือ VOLVO EX สามสิบ อยู่กับคุณภัทรพงษ์อาชปาลสิริค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการ บริษัท วอลโว่ คาร์ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะคุณภัทรพงษ์
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแอมครับ
สดใสมากเลย ต้องบอกว่าทุกครั้งที่มา วอลโว่ ในแต่ละปีก็จะคงความสดใสและคงความเรื่องของ
อือฮึ
Product โดยเฉพาะในตอนนี้รถพลังงานไฟฟ้า
ครับ
ปีนี้เริ่มก่อนเลยว่ามาด้วยคอนเซปต์ธีมอะไรยังไงไหมคะ
ก็จริงๆก็เช่นเดิมเหมือนทุกปีนะครับ Volvo เองเป็นแบรนด์ Swedish เป็นแบรนด์ของทางสวีเดน ซึ่งคอนเซปต์ของเราก็เน้นในแง่ของความเรียบหรูนะครับ เรียบง่าย ในขณะเดียวกันก็ยังคงไว้ซึ่งความพรีเมียมนะครับ งั้นบูธในปีนี้เองเนี่ยก็ยังคงเอกลักษณ์ตรงนั้น ในขณะเดียวกันก็เสริมในเรื่องของคอนเซปต์ที่เราได้พยายามแนะนำแล้วก็พยายามปูพื้นมาโดยตลอดในเรื่องของ sustainability งั้นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในบูธรวมทั้งการตกแต่งในบูธเองเนี่ยก็จะเน้นไปในแนวทางด้านนั้นนะครับ รวมถึงรถเราเองซึ่งเปิดตัวมาในช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของรถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เรียกว่าถ้าใครกำลังมองหารถพลังงานไฟฟ้านะคะ วันนี้มีอีกหนึ่งคันที่แอมเองได้ไปสัมผัสแล้วนะ
อ่าโอเค
คือชอบหนึ่ง หลงรักตั้งแต่ดีไซน์ สอง บริเวณข้างในห้องโดยสารถือว่า
อือฮึ
ในยุคปัจจุบันที่หลายๆคนแบบอยากได้รถพลังงานไฟฟ้า แล้วเป็นสไตล์ที่แบบว่าเขาเรียกว่าขับสนุก
ใช่
แล้วก็การเอ่อดีไซน์ทันสมัยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์รุ่นใหม่อย่างเรามาก
ถ้างั้นก็คงกำลังจะพูดถึงตัว Volvo EX สามสิบ ซึ่งเพิ่ง launch ไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เราเปิดตัวไปในช่วงเดือนกันยาในปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีทีเดียว แต่ว่าในงานนี้เนี่ยพิเศษมาก เพราะว่าในงาน Motor Show ปีนี้เนี่ยเรานำรถตัวจริงนะครับ ซึ่งได้เริ่มส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วในเดือนนี้เป็นต้นเป็นต้นไปเนี่ยก็เอามาจัดแสดงครบทุกรุ่นแล้วก็ครบทุกสีนะครับเริ่มตั้งแต่น้องเล็กคันเริ่มต้นตัวตัวด้านหน้าที่เป็นสีเทาราคาเริ่มต้นแค่
อืม
หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น นะครับ
ว้า ว
ในขณะเดียวกันตัวที่เป็นตัวท็อปด้านหลังเราสีเหลืองสดใสนะครับ
ท็อปด้านหลัง โอ้สีนี้คิ้วมาก
หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น เท่านั้นเอง
ค่ะ
งั้นก็อยู่ในราคาที่จับต้องได้ นอกเหนือจากการเป็นรถยนต์นวัตกรรมที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย รถยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราผลิตเป็นเราเรียกว่าเป็น smallest เอส ยู วี เท่าที่ Volvo เคยผลิตมาเลยทีเดียว เห็นเป็นน้องเล็กอย่างนี้ คันเล็ก ๆ อย่างนี้ แต่ว่าพละกำลังที่ให้นะครับในเรื่องของกำลังไฟฟ้าในเรื่องของระยะทางวิ่งได้ไกลสุดถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร
โอ้โฮ
นะครับตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ในขณะเดียวกันให้กำลังแรงนะครับในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้ามอเตอร์เดี่ยวหรือมอเตอร์คู่ก็ตามนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการตกแต่งภายในรถเนี่ยเป็นวัสดุรีไซเคิลแล้วก็
ค่ะ
upcycle ซึ่งผลิตมาจากนะครับ material ต่างๆซึ่งเป็นธรรมชาตินะครับรวมถึงเหล็กหรือว่าอลูมิเนียมในรถก็เป็นวัสดุรีไซเคิลบางส่วนนะครับเพื่อให้เกิดเพื่อให้เกิด
อื ม
ทิศทางของการประหยัดพลังงานแล้วก็save โลกไปในตัวนะครับตัวนี้เองเนี่ยเราบอกแล้วว่าทำมาเพื่อภารกิจที่จะ ลดคาร์บอนการปล่อยคาร์บอนเข้าสู่บรรยากาศนะครับ
ขับคันนี้รู้สึกว่าได้เรื่องราวของ Healthy Planet มาก ๆ เลย ก็คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
Sustainability ใช่
ใช่ ชัดมาก ๆ เลย นอกจากนี้ไม่ได้มีแค่น้องใหม่ของเราคันนี้นะคะอย่าง
อือฮึ
Volvo EX สามสิบ แต่เรายังมีอีกหลากหลายรุ่นเลยค่ะ ครั้งนี้มีอะไรที่อยากจะให้เราได้แบบ
ใช่ โอ้
มายลโฉมบ้างในงาน
จริงๆ ต้องบอกว่าในงาน Motor Show ก็จัดเต็มเหมือนทุกปีนะครับ เราจัดแสดงรถครบทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครที่ยังไม่อยากไปรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถที่เป็น Plug-in Hybrid ในรุ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอส หกสิบ วี หกสิบ นะครับ เอ็กซ์ ซี หกสิบ หรือ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ เนี่ยก็ยังมีจัดแสดงนะครับให้กับลูกค้าเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมนะครับรวมรวมถึงโปรโมชั่นที่เราจัดเตรียมไว้ในเดียวกันรถที่เป็นไฟฟ้า
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นรถที่launch ออกไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ไฟฟ้าตัว ซี สี่สิบ แล้วก็ตัว อี เอ็กซ์ สามสิบ น้องใหม่ล่าสุดนะครับ ก็รอให้ทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมได้
ได้เลยค่ะ
นะครับ
ท้ายสุดค่ะ แน่นอนแคมเปญดี ๆ จากทาง Volvo จัดอะไรบ้างคะปีนี้
โอ้อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ เพราะว่าแคมเปญเราก็เตรียมพร้อมนะครับ มีให้ลูกค้าได้เลือกหลากหลายรุ่นนะครับ มีทั้งแถมฟรีประกัน แถมฟรีตัว Wall Charge นะครับ หรือว่าจะรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในในรุ่นต่างๆ ก็มีให้กับลูกค้าได้มาได้มาพูดคุยกับทางที่ปรึกษาการขายของเราได้เสมอนะครับ ก็ยินดี
ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะทิ้งท้ายกันไป ไหน ๆ ก็แฟน ๆ Volvo อาจจะรอให้ทาง เขาเรียกว่าเราเชิญชวนมาท่องเที่ยวในงานบางกอก
ครับ
International Motor Show ครั้งนี้ เพราะว่าเป็นงาน Car Show ครั้งแรกในปีนี้ด้วย
ของปีใช่ใช่จริงๆก็ต้องก็ต้องเรียนเชิญนะครับ ผมว่าปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็คึกคักเป็นอย่างมาก เพราะว่าหลากหลายแบรนด์ก็เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ โดยเฉพาะ Volvo เราอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ด้วยบรรยากาศของบูธเอง เรื่องของการต้อนรับของทางที่ปรึกษาการขาย รวมถึงรถหลากหลายรุ่นที่มาจัดแสดง ไม่ว่าจะเป็นรถ Plug-in Hybrid หรือรถที่เป็นพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีให้กับลูกค้าเลือกซื้อเลือกหานะครับ รถก็จะมีหลากหลายรุ่นตั้งแต่รถรุ่นเล็กสุดอย่าง อี เอ็กซ์ สามสิบ ซึ่งเปิดตัวอย่างที่ได้คุยกันไป รวมจนไปถึงรถที่ใหญ่ที่สุดอย่าง เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ สำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ ก็ เรียนเชิญนะครับทุกท่านใช้เวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด น่าจะเปิดงานอย่างเป็นทางการตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย ก็ถึงวันที่ เจ็ด เมษายน สะดวกวันไหนรีบมากันได้เลยนะคะ
ใช่
รับรองว่า วอลโว่ เองเนี่ย แอมการันตีเลยนะ ตั้งแต่แอมเดินเข้ามานะคะ เนื้อหอมมาก ไม่มีพื้นที่ว่างจริงๆ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณพระพงษ์มากๆ ขอบพระคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ